สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาทำเนสกาแฟกันค่ะ เรามาเริ่มกันที่การตักเนสกาแฟกันนะคะหนึ่งช้อนแบบนี้ค่ะ พูนขึ้นมานิดนึงแต่ไม่ต้องเยอะนะคะ เนื่องจากเนสกาแฟราคาค่อนข้างสูงค่ะ จากนั้นเติมน้ำร้อนนะคะไปที่ แปดสิบมิลลิลิตร ค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำร้อนเยอะมากนะคะ ไม่อย่างนั้นกาแฟจะเปรี้ยวค่ะ ตามด้วยน้ำตาล หนึ่งช้อนชาค่ะ หนึ่งช้อนชาพูนๆแบบนี้นะคะ จากนั้นตามด้วยครีมเทียม ยี่ห้อดรีมี่สีฟ้าค่ะ ตักขึ้นมานะคะ สองช้อนชา สองช้อนชาพูนๆนะคะ แล้วก็คนเลย ตามด้วยนมข้นจืดค่ะ สามสิบมิลลิลิตร นมข้นหวานนะคะ สามสิบมิลลิลิตร เหมือนกัน ต้องกวาดนมข้นหวานลงไปให้หมดถ้วยนะคะ รสชาติจะได้เท่ากันทุกแก้วค่ะ งั้นก็คนเลย หรือใครมีเครื่องตีฟองนมจะใช้เครื่องตีฟองนมช่วยก็ได้นะคะ ตักน้ำแข็งแก้ว สิบแปด oz นะคะ เทลงไปเลยค่ะ พอน้ำแข็งยุบตัวนะคะ เราก็จะเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ มือต้องสะอาดนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ เราก็จะได้สูตรเนสกาแฟที่เน้นรสกาแฟนะคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบหวานมัน สามารถเติมน้ำตาลกับครีมเทียมลงไปได้ค่ะ จบแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดติดตามไว้ได้เลยค่ะ
Please like, share, subscribe my channel. Thank you.
แคปหน้าจอสูตรไว้ได้เลยค่ะ
Take a screen capture.